สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับร้านพี่ฟายมาแล้วนะครับผมวันนี้พามาดูรถนะครับผมนะคันนี้เป็นทรงตรอนะครับผมนะเป็นรถปั้นใหม่นะครับเป็นรถ story จากเจ้าของเดิมเลยนะบอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปคุ้มๆเลยนะครับผมเจ้าของเดิมนะครับผมนะไล่น็อตเลดมาทั้งคันเลยนะครับผมนะน็อตขอกน็อตเครื่องน็อตชุดสีนะครับผมนะตุ้มปลายแฮนด์ไล่เป็นน็อตเลดมานะครับผมเก็บงานข้างเครื่องแข้งมาด้วยนะครับผมนะนี่ลูกค้าเลือกสวยๆแบบนี้ไปเลยนะครับอันนี้เจ้าของเดิมนะครับผมนะแต่งมาสวยๆเลยนะครับจะเปิดใต้เบาะให้ดูนะครับผมนะ สำหรับใต้เบาะนะครับก็จะสวยๆเรียบๆแบบนี้เลยนะครับผมนะคันนี้เจ้าของเดิมแต่งมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะนี่จะสวยๆแบบนี้เลยนะครับขออนุญาตปิดเบาะสักเล็กน้อยนะครับผมซื้อรถร้านพี่ไฟนะครับผมนะทุกครั้งก่อนโอนเงินต้องวิดีโอคอลหน้ารถกับพี่ไฟก่อนทุกครั้งนะครับรถร้านเรานะครับผมนะมีประกันเครื่องให้มีประกันการโอนให้นะครับรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมนะเจ้าของเดิมแต่งมานะครับพร้อมขับหล่อๆคันนี้เป็นทรงตรอของทางร้านนะครับผมนะเราจะมีกระจกแถมไปให้ด้วยนะครับผมสเต็ปเครื่อง54เรือน CB นะครับผมนะสำหรับรถคันนี้เล่มเขียวชุดโอนลอยป้ายทะเบียนมีให้ครบๆเลยนะครับสนใจทักแชทเข้ามาได้ครับผม